สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมานำเสนอวิธีการอัปโหลดข้อมูลผ่านโปรแกรม TLS Chart Loader ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ Tank Profile ว่าความสูง ที่เราต้องการกับจำนวนลิตรที่ควรจะมีอยู่ในถังเป็นเท่าไหร่ เราจัดเป็นคู่ลำดับไว้นะครับ ข้อมูลที่เตรียมก็อย่างข้อมูลที่ได้นี่เป็นข้อมูลจากการ Calibrate นะครับ ตัวอย่างลองให้ดูดูนะครับ เราจะจัดข้อมูลทางด้านซ้ายนี่เป็นความสูง ซึ่งเป็นจำนวนเซนต้องแปลงหน่วยเป็นเซนติเมตรก่อนนะครับ ทำอยู่ในไฟล์ Notepad เนี่ยนะฮะ เริ่มจาก colon แล้วก็ไล่ไปคู่ลำดับไปเรื่อยๆนะครับ ที่ความสูง สิบเอ็ดจุดเก้าสี่ เซนติเมตร มีจำนวนลิตร สามร้อยสี่สิบ ลิตร ไล่จนสุดท้ายก็คือเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางถังหรือว่า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มิล หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสี่ เซนติเมตรนะครับ ที่ เก้าพัน ลิตร อันนี้เป็นไฟล์ที่ผมใช้งานนะครับ ด้วยโปรแกรม Chart Loader นะครับ ทีนี้ มีการเชื่อมต่อผ่านสายแลนแล้วนะครับ ผมก็เลยต้องมาเซต ไอ พี ตาม ที่เครื่องผมใช้งานนะครับอันนี้ผมใช้เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดหนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ เซตจากแถบตั้งค่า ที ซี พี ไอ พี แล้วผมมาเลือกที่ Tank Chart สำหรับรุ่นที่ใช้งานได้ของเราตอนนี้ก็คือจะเป็นพวก สี่ นะครับ ก็เลือกเป็นชนิด สี่ หมดเลยไม่ว่าเป็นเมตริกนะครับ ชนิดที่เราจะโหลดไปเป็น ที ซี พี ไอ พี สามารถอัปโหลดได้ตามรายการแทงที่เขา list มาให้เลยนะครับ แต่ว่าผมก็จะเลือกแค่นี้นะครับ แทงหนึ่ง ผมจะใส่ให้ดู จริงๆแล้วผมจะทำพร้อมกันแทงสองผมก็เลือกได้ ก็เลือกไปตามนี้นะครับ แต่แต่ทีนี้เนี่ยผมจะทำแค่แทงหนึ่งพอนะครับโทษครับ ผมจะขอทำแค่แทงหนึ่งพอนะครับ ผมตอบก่อนไว้จำลองสาธิตไว้ตัวเดียว เสร็จแล้วผมกดปุ่ม Upload Chart นะครับ เครื่องก็ทำการเคลียร์ข้อมูล ตอนที่มันส่งข้อมูลเข้าไปเนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือน เพราะว่ามีการเคลียร์ข้อมูล ข้อมูลมันหายไป ก็เลยเกี่ยวกับ setup แต่ว่าจากนั้นให้เคลียร์เสร็จเดี๋ยวมันก็จะ กลับสู่สภาพปกติเอง ก็จะทำการโหลดไปทีละเห็นว่าจะโหลดไปทีละสิบจุดสิบจุดเนี่ยนะครับ ครั้งละสิบ สิบ สิบไล่ไป ได้สูงสุด เป็นหลักพันนะครับ ห้าพัน จุดอะไรเงี้ย แต่ก็ข้อมูลเราก็จะไม่ได้ละเอียดเยอะขนาดนั้น ตัวอย่างก็มีอยู่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ จุดนะครับ อันนี้เสร็จแล้ว นะครับ สามารถเช็คข้อมูลได้จากหน้าจอ หรือ ถ้าจะเอาข้อมูล Tank Chart ไปใช้งานต่อ แล้วก็ ใช้โปรแกรมดึงข้อมูลนะครับ เปิด Inform เข้ามานะครับ ทีนี้ผมก็จะ Connect ก็โอเค อันนี้ผมใส่แลนเนาะ ผมก็ จะต้องตั้งค่าใส่แลนซึ่งผมตั้งเตรียมไว้ละ เป็นจุดห้าศูนย์เหมือนกันนะครับ เซฟแล้วก็ close ไป ก็เลือก Connect ก็จะมันมา ทีนี้ผมก็เลย จะโหลดข้อมูลเป็นเพื่อทำเป็น tank chart ส่งมอบให้กับลูกค้าครับ โดยเป็น tank chart ที่อยู่ในเครื่อง ที แอล เอส สี่ ที่เราอัปโหลดไปให้แล้วนี่แหละครับ เลือก Terminal นะครับ เพื่อจะป้อนข้อมูล I สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ อันนี้เป็นข้อมูล tank chart ทุก สิบ มิลหรือทุกเซนนั่นเองนะครับเบิร์กนะ เขาก็จะส่งข้อมูลมาให้เรานะครับ ทีนี้เราก็ถ้าเราจะก๊อปนะครับเราก็เลือก Ctrl A นะครับ เพื่อคุมทั้งหมด แล้วก็ Ctrl C ออกมาครับ แล้วก็ไปหาที่เปิดสักที่หนึ่งนะครับ มาจะเป็นใน Notepad แล้วก็มาวางนะครับ เครื่องผมมัน ช้านิดนึงเพราะเปิดโปรแกรมอัดไปด้วย เลือก Notepad ครับแล้วก็ข้อมูลเนี้ยจะไปทำเป็นรูปตารางหรือจะส่งนี้ให้ลูกค้าก็ได้เขาก็จะดูได้ทราบได้ว่าที่ความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลต้องมีค่า ปริมาณ ของน้ำมันอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ลิตรอะไรเงี้ยเขาจะเทียบไปทุกๆสิบ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการพูดถึง ตัวการอัปโหลดข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูลที่อัปโหลดไว้ในเครื่องนี้ออกมา ทำเป็นตารางให้ลูกค้าได้ตามนี้นะครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ